คือบ่ตาย ใส่หม้อดีกว่ามั้ง
เอามาอยู่
ปิดแล้วก็กดถ่ายใหม่ เห็นหมาหมดแล้วนั่นน่ะ กดถ่ายใหม่ ปิด ปิด
นี่ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ <laughs> มากินต้มปลาซิวกลางคืน <laughs> นี่เรา อันนี้ก็ซ่อนอยู่ในสระครับ สองเทื่อแล้ว พอได้ต้มก็ขึ้นมาแล้วครับ ทางพุ้นก็กำลังก่อไฟอยู่
พอได้จับซ่อน
นี่ พอได้จับซ่อน นี่ พระเอกของเรา รออะไร <laughs> นั่งรอเลย ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ
ขอจับด้วยได้ไหม
จับอะไร หึ
พ่อใครมา
ไม่รู้
เออ อะไรเนี่ย
เออ จับมาใส่หม้อ เดี๋ยวค่อยล้างอีกทีนึง จับมาใส่หม้อนี้ ใส่หม้อ
โอ๊ย
ปลาซิวมีโตโตใหญ่ๆ ครับมื้อนี้ ซดน้ำต้มขมๆ ตอนนี้เราก็เลือกปลาซิวเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ถ้วยหนึ่ง ถ้วยใหญ่ ก็อันนี้เลือกต้มซื่อๆ ครับพี่น้อง ต้มพอประมาณ ตอนนี้ โอ้ ทีมงานกำลัง <laughs> ก่อไฟ ปลาดุกก็ถือเอา <laughs> ป่าเป่า ป่าเป่า คือใครปอดแรงวะ
ปอดพังเบิด
อยู่ตรงซาเล้ง อยู่ติดกับต้นไม้
รอน้ำเดือดครับ
ฮะ
ติดแล้ว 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 ปอง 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 เอาเครื่องมาด้วย ปอง เอาเครื่องมาด้วย เอาเครื่องอยู่ตรงนั้นมาด้วย
โอเค
ติดแล้ว ติดแล้ว ไฟติดแล้ว เครื่องเขาก็เตรียมมาครบครับ
มาเด้อครับพี่น้อง กินปลาใหญ่
อันนี้ซดน้ำร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ
ไปไม่ได้บ่
เจ้าของคือบ่ไปย่างไปเบิ่งแมงจีนูน
ได้แค่ตานี่อะพี่
ฮะ
แต่ตาอื่นอะ ขนาดว่าผมเอาจอบขุดอะพี่ โอ้โห เหมือนขุดก้อนหินอะ สับลงปุ๊บ โอ้โห จอบ
นี่เดือนมืดแล้วต้องไปใส่หนูแล้วนี่
ใช่ป่ะ
พี่โต
ไก่อะไรนกอะไรตายวะ
ไม่ใช่เขาเดินมืด นอนกอด นอนกอด
นี่
หายนี่มันโทรตามอย่างเดียวเลย
พริกเราลงแล้วครับ พริกเราลงแล้ว
เห็นพ่อมันจับซาเล้ง จับรถนี่มันรีบกระโดดขึ้นก่อนเลย
ไหนๆ มีดซอยตะไคร้ มีดซอยตะไคร้ลงหน่อยแล้ว
ครับพี่ เดี๋ยวครับ
หักหักแล้วก็ทุบทุบแล้วก็ลง
ได้เมื่อกี้
คือว่าไปประกูดลงน้ำหยอง
พี่ผมสุดยอดนะ
ยอง
เดี๋ยว
ทำไม
ก็เอาลง
ทำไมไม่สุดยอด
ก็มันบ่ทันฮ้อนเนาะ
จับได้
บ่ทันฮ้อนเขาก็เอาลงพร้อมพวกข่าพวกตะไคร้ ให้มันอันกินออก มันได้ดับคาว
เอา ป๋อง
ครับพี่
เอาใบมะกรูดลง ใบป๋อง
มะกรูดใส่
ตั้งแอบมันตั้ง
ใส่ทั้งยวงนั่นแหละ
ไม่ เราต้องพิถีพิถัน
ใส่เยอะๆ
ครับ
โอ้ยเนาะ
เนี่ยปักตัวเนี่ยไอ้เกณฑ์เฮ้ย
เออ มันฮ้อน
ที่ดิเป็นดิปักหมดแปะกองมา
นี่กับถุง
ให้แทงลง
ใส่หมดนั่นแหละเองเนี่ย โอ้ เอาแบบนั่นแหละ
ลูกทุ่งเนาะ
เออ
ไม่ต้องใส่ก้านมัน
บ่เห็นหน้าคนเนาะครับมื้อนี้ครับ นี่แหละ ได้ยินแต่เสียงก็พอ
นี่แหละพี่ กระเทียม
กระเทียม เขาตำใส่นี่แล้ว จานป้องตำใส่แล้ว
ต้นหอมอย่าพึ่งเนาะ
พวกนี้เอาไว้ใส่ครั้งสุดท้าย
มะม่วงไม่ใช่
พ่อ
น้ำเดือดใส่ปลาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผักของเรา
ฮะ
หืม อะไร นี่ มีการยิ้มใส่กล้อง ขาวจั๊วะ โอ้ ยกนิ้วให้เลย เริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกมันดีขนาดเลย ว้า
มันจนไหม
มันจนไหม
เอาเบียร์แบงค์
อะไรครับ
เอาเพลงไม่กินบ่
หมดแล้ว
ฮะ
ตอนนี้เดือดแล้ว
เดี๋ยว สองคนผัวเมียนั้นทำไมมันไม่ออกมา
เราใส่
ไม่รู้เหมือนกัน ผัก เห็นซื้อโค้ก
ผักไปก่อนแล้ว
ซื้อโค้กไปให้เมียไป
ก่อยแล้วฮี
ที่ต้องเจนกูนี้
เนี่ยนะ บุญจิต
กอยนอก ดิบใน
ปั๊มไหน ปั๊มมันหนึ่งนี่นะ
เป็นพ่อครัวจำเป็นละมัน โอ้ ไหม้
เขาให้ทำอะไร
มันไม่สุกนะ มันไหม้เนี่ยนะ
เติมเฉยๆ ค่ะ
นะ ไหม้ให้สุก
ไหม้
ไหม้นอก ดิบใน ได้อังกาบืนเกินอันนี้
เจนละเฮ้ย
มันขาดอะไรเนี่ย ต้มปลาเราเนี่ย
เขาให้เป็นเดือน
ขาดเขา
เดือนเท่าไหร่
โอ้
เขายังไม่บอกเหมือนกัน เขาแค่บอกว่าให้เป็นเดือน
มา มา ตากล้องมาเบิ่งดูนี่ เป็นตาแซ่บบ่นี่
เดือนละ 1,500
เด็กการอาชีพมี
วันละ 20 บาท
เป็นพ่อครัว
ปีที่แล้วมีแล้ว ปีนี้ทำไม
ปีที่แล้วพวกพี่คุม
ทางสระแล้วมื้อนี้
เออ แล้วปีนี้ทำไม
ชิมเบิ่งกันเด้อ
มันไปฝึกที่อื่นกันหมดนะ
ต้องแจ้งทำไม นี่เลย
ว่าสิซดมันฮ้อนก็เย็นซ้ำห่ามัน เป็นยังไงวะ
เนี่ย การยัง
ก็ว่าจะซดร้อนๆ นะ มันเย็นก่อน
แซ่บบ่
บ่ต้องเอาลงโดนดอกปลาซิว เดี๋ยวมันก็เปื่อย
เอาซิมเบิ่ง เร็ว ขาดอะไร เฮาว่าก็โอเคอยู่ แต่ขี้มันบ่ทันขมอะ มันบ่ทันเปื่อยนะ เอาสิ
เอาดู
เฮ้ย แต่นอายุวะ
บ่ขมก็ไปเอาผักกาดเดามาใส่
บ่ต้องเป่า มันสิเย็น
เฮ้ย
เอาสดกันจังซี่แหละ
ฮะ
เค็มบ่
ได้ที่ยัง ได้ยัง
เราต้องแบบน้ำไฟแล้ว
ขาดอะไร
ก็ได้จองไฟบ่
ขาดส้ม เขาว่า
เฮ้ย
แม่นบ่
เออ ใบบักขามบ่ทันเปื่อย
ใบส้มม่วงก็บ่ได้เอามา ได้ยัง คันบ่ อันนั้นก็จะไปเอามา ใบมะขามมาใส่อีก
มะขามใบ
บ่มีบ่
ถึกแมงกินนะ
ฮะ แมงกิน
หน่วยมันเดี๋ยวบ่มีสิ เอาปอกไม่ใช่ได้แมงบ่
ก็ยกหม้อลงแล้วครับพี่น้อง ถ้าทีมงาน ครับ ครับ
มีไฟให้ติดอยู่ตรงนั้นไหม
ติดตรงไหน
มันอยากนอนแล้ว
ก่อนสิซดก็จวดก่อน
ลองทักว่าใครมีแต่โทรศัพท์ให้
มีไหมป๋อง
ทักไปให้บุญ ทักบอกให้บุญ
เยอะไหม
ก็นี่ไง แต่เวลาแชทปุ๊บ ผมถูนิดเดียวมันบินขึ้นไป
เด้งบอก เด้งบอกเลย
มันยังไม่เกาะนะ ยังไม่ได้
เท เท ไปบอกมันชัดให้บุญ ก็มันแต่ไอ้รถอันใส่รหัส
โอ้โห ไฟตัวคือแจ้งแต่ว่า ไฟเฮามันมืดว่ะ เอา เทเลย เทเลย
มันบินหนีจากกระเป๋าผมไป
บ่มีข้าวไว้ ไม่มีใครเอาข้าวมาเลยเนาะ
มาลากปลา
ได้ไหม
บ่ได้อยู่นี่แล้ว
เฮ้ย ไม่มานั่งไป
ของอันนี้มันเหลือ
นี่แหละ กินร้อนๆ เอายังไง
เฮ้ย เอาเทอีก เทแต่น้ำ สดแต่น้ำบ่ ตอนบ่สดบ่
ตักก่อน
ไอ้
ฮะ
ร้านที่ว่าสักตุ๊กเกนั่น
อู้ ฟางนี่ เขาตามหาตัวตั้งทั้งชลบุรีเลยนะนี่
ทำไม ไปสร้างคดีอะไรไว้
โทรศัพท์ใครอยู่ตรงนั้น
จับป้อม
จานป้อม
ทำไมเขาถึงตามหาตัว แสดงว่าไปสร้างคดีไว้
โทรหา
น้องกิ๊กน้องกักเท่านั้นแหละ
มา มา เร็ว สุกแล้ว ชิมก่อนหมู่ละพี่น้อง
อาหมี
แต่มันไม่ค่อยเยอะเหมือนวันนั้นเลยนะพี่ มันเหมือนกับแบบ มันบินออกไปหมดหรือเปล่า
แมงตัวใหญ่
ใบมันกิน
ลูกฝั่งนู้นพี่ เกือบริม
ผู้สาวโทรมาบอก
เกือบริมทางอะพี่ ที่โค้งนะ
โอ้ย ลวกปาก ทางเลย
เธอกินไหม พี่สาน่ากินมากเลยเนี่ย
ปลาอะไร ปลากรอบ
คือหาที่ไหนไม่ได้นะ น่ากินนะ
ปลาใหม่ ฮะ เหรอ ปลากรอบหรือปลาใหม่
มันดับเลยบ่
ไหม้นอกดิบใน
ใส่บ่ได้เลยบ่
พ่อ
ครับ
แสงมัน
แสงมัน ทำไมไม่ใส่
แล้วก็ตองที่หนึ่ง
เอาไปตรงใคร
แซ่บนัว
เล่นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
หน้าตาทีมงานเฮา นี่
เห็นแบบไอ้วอลเลย์ชายปกติ
ไอ้หนุ่มน้อย
ใช่เลย จังหวะการเลยพวกกู
ฟุตบอลน่ะ เอาแต่พวกกินใบไปลงเล่นเขาว่าอย่างนี้
คือก็ได้สู้มา
เพราะว่าทุกอย่างเลยครับ
การแอร์
แต่ถ้าชนะปุ๊บเขาก็อันนี้นะ
นั่นแหละ ทุกแหละ
มันผู้ช่วย มันไม่มีที่ไว้แล้วไง
เฮ้ย รับแล้ว <laughs> รับแล้ว
ไอ้ ขอพื้นที่วางช้อนหน่อย หาบรรยากาศนี่ยาก
เย้
งานยุ่ง
นี่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ฝั่งนู้นหรือเปล่าพี่ นู่นนู่นนู่น
พริกผงหอมๆ
เออ ใส่พริกผงอีก
ผู้ใดพาใส่โหระพา
นี่
กะเพรา
บ่
เออ
มันบ่ฮ้อนเลยนี่
บ่ฮ้อนก็ไปอุ่นใหม่
บ่แม่น
ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ ลงน้ำตอนคืนมันไม่ค่อยไอ้นี่นะ
ไม่ ผมนึกแต่น้ำแกง ผมนึกแต่น้ำแกง ผมยังไม่รู้
นั่นเบียร์ผู้ใดสิกินเนี่ย เสียดาย
นี่ครับผม
ดู
นี่ไง
มาถึงร้อนๆ ก็ลงเลยเนาะ
เอ็งจะกินเบียร์ เอ็งเอาเบียร์เลยบอกแม่น่ะ พี่พอแล้ว กินแค่สองแก้วแค่นั้นเลย กินพอแต่นอนหลับ
โอ้ มาเด้อครับพี่น้อง นี่
ชิมแล้ว
เดี๋ยวผมขอเบียร์หน่อย
ปลาซิว
แน่น
เบิ่งปลาซิวเฮา
เดี๋ยวเบียร์ไว้ตบท้าย
โตซ้ำนี่นะครับ
นี่ บองมีเครื่องโทรศัพท์ไหม
เครื่องโทรศัพท์มีพี่ มี เครื่องแบบไหน
ที่ใช้ได้เลย
เครื่องที่ใช้ได้มีอยู่เด้
ก็เด้งเด้อ
เครื่องไหน
โอ้ พี่จะเอากี่เครื่อง
Oppo
แฟนผมก็ใช้สองเครื่องเนอะ ผมก็สอง แต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้
ซดคำ ซดคำใหญ่ๆ ให้
ไม่ใช่นะ
FC ดูหน่อยดิ
ใช่ใช่ เอ้ย
ตัวนั้นให้พ่อแขกก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เอาคำใหญ่ๆ
ตัวที่แบบ
รามี รามี
เครื่องเขียวนะ
นี่
ปุ่มข้างนี่มันใช้ไม่ได้
โชว์ด้วย โชว์ด้วย
รามี
พ่อ
ครับ
แล้วไฟล่ะ
ไฟไหน ไฟพ่อจะหมดแล้วนี่
เอาอะไร
เออ ส่องหน่อย
ไม่เอาอะไรหรอก พอแล้ว แค่นี้แหละ ไม่ต้องซื้อมา
ไม่ใช่ ไฟนั่งอะ
คือตักโดนเถอะ
เหลือเยอะไหม
โอ้ คำอย่างใหญ่เว้ย ไม่ต้อง
เอาเหล้าขาวมาอีกก็ได้
เออ จะเอามาทำไม กินขวดนี้หมดก็พอแล้ว
ร้อน
เดี๋ยวเผื่อพี่ป้อมเขาพาพี่ปาน
มันฮ้อน มันลวกปากกับบ่กล้าอ้า
ใช่ใช่
เทซะแล้ว
มาสักคนได้คนหนึ่งก็ได้
หลุดเลย
อย่าไปใส่รหัสธนาคารผิดอีกเด้อ
ไม่ใส่ตอนไหน
เอา
ได้ยัง
ตอนพี่เมาไง
ยังมึงได้ไปหน้าตู้อยู่นี่
เป็นยังใส่รหัสผิดบ่
พี่กดยกเลิกตรงนี้เลยแล้วให้ไปคนไปยืนยันหน้าตู้จบเลยทีเดียว
ของธนาคารอะไร
กสิกรครับผม
ให้เดาครับพี่น้องว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ ตักเต็มถ้วยนี่มันเหลือส่ำนี่ล่ะ ซดแล้วซดอีก <laughs> นี่
มีหยังก็บ่เหลือ มีเสือก็บ่ยัง
เออ
มันเข้าจีเมลไม่ได้
เอาหมด หมด หมด ซดให้มันเบิด
ขี้อาจจะใส่ตัวละขี้
ไม่ค่อยขม
ตุ้นเตาให้แล้วอะ
บ่ มันต้องออกขมๆ นะจักหน่อยนะ อันนี้มันบ่ขมว่ะ มันมัน
ถ้าเอาไปทอด ทอดให้แห้งกรอบๆ เนาะ บ่ค่อยกรอบแฮงปานใดนะ
มันต้องตากแดดก่อน โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เอาตอนน้าลงน่ะ
นี่มาเสริมแล้วครับ ชุดสอง โอ้โห บรรยากาศแบบลูกทุ่งครับ
แอมเฮ้ย โอ้ย
ตัวอยู่ตัวอยู่
ฮะ แอม แอมนี่คือแซ่บ
แม่น
แต่ทำไมมันขึ้น มันขึ้น มัน
มาเต็มถ้วยอีกแล้วพี่น้อง เต็มถ้วยเหมือนเดิม ปลาซิวมีตัวใหญ่ๆ นี่กินปลาขาวหน่อยนี่ ขี้ขมบ่
ข่อยเมื่อวานมันมาใส่มองอีกแล้ว
เออ กับเมื่อวานเฮาเอาขี้งัวมาลงนี่ แล้วได้ตั้งบักหลายหนึ่ง
ง่ายๆ เลยเหรอ
เออ
ให้ถ้าไปมองไปมีรถไหม ไปจึงให้ไปแต่ เราจึงหลบเลยจิ
แล้วก็มานั่งกินน้ำนำกันนี่เอง
ทอดกระบะหลบผมโด ให้หลบนะใส่หน้าเธอโด
ขี้บ่ขมว่ะ
ยกไปให้หน่อย
ดีนะ
ปลาตัวใหญ่ปานนี้เลย บ่ขมเลยนะ
มันมันไง แต่มันมัน
นี่ ของตัด
หมู่นี่ก็เฮ็ดหยังยอกๆ แงกๆ <laughs> ย่างไปย่างมาบ่ะ ฮะ ทำอะไร <laughs> อะไรนะ เมื่อคืนฝันไม่ดี
ฝันร้ายจะกลายเป็นดี
ฝันว่านี่แหละว่าเขาตรงข้ามหน้าบ้านผมนะ เขาข้ามไปหาฝั่งทางนู้น เดี๋ยวผมคิดไม่ออก
ฟังยังไง
อันนั้นแม่นี่มัน
แบตจะหมดแล้วนี่
ผมคิดมุกไม่ออกเลย ไม่ แต่ว่ามันก็เปรกไง มันเปรก มันเปรกมาเลย มันเขาใส่ถุงเท้าไง
ใคร
นี่แหละ เดินข้ามถนนนะ
บอก
แล้วก็
ใครเดินข้ามถนน
ก็เหมือนกับผมแบบมีเซนส์อะไรของผมนี้นะ แต่ว่าก็คือ
ไม่ใช่เวอร์นะ
ไม่ใช่มีเซ็กนะ ไม่ใช่ ไม่เวอร์ ไม่เวอร์ มีเซนส์กับมีเซ็กนี่แตกต่างกันนะ
มันเป็นเส้นบางๆ
ความเรื่องไม่ออกเลย
อ๋อ จับใจความเรื่องไม่ออก ไม่ มันเรื่องมันมีอยู่ว่าเธอ